านแต่นี่นมนี่นมเซเว่น
แล้วบอกเป็นถึงมหาทำไมพูดอย่างนี้ผมถาม
เอ้าก็พูดอย่างนี้พูดตรงๆอ่ะ เนี่ย
มาหาสวัสดีค่ะ
ตัวอย่าง
กินนมเปรี้ยวพี่
โอ้แล้วเมื่อวานกินยังอ่ะ
อร่อยมาก
เออใส่ช่องฟิตไว้ให้มันแข็งนิดนึง
อ๋อนั่น
เออใส่แป๊บเดียวนะถ้าไข่นานเดี๋ยวขวดแตกได้
ฟิตเลย
ถ้าเกิดอยากให้เป็นอาจารย์ต้องใส่ขวดแบบนี้
นะเทวันนี้นะ
ใส่ขวดพลาสติก เออใส่ขวดพลาสติกพอมันแข็งแล้วเราก็มาบีบนะเทมันกินนะ <laughs> บำรุง
เจ๊อย่าหวานนะ ทำอย่าหวานนะเจ๊ อย่าหวาน
อืม ให้ลดน้ำตาลนะ
ได้
น้ำตาลในนี่มันกินหมดแล้ว
กินน้ำสับปะรดไหมเนี่ย
ยีสต์มันกินหมดแล้ว
เนี่ยสับปะรด
โหน้ำสับปะรดไม่ได้หวานเจี๊ยบเลยฉันทำ
อร่อยกว่า
นี่โยเกิร์ตสับปะรดนี่โยเกิร์ตสับปะรด
ใส่ นี่เยอะไป เหรอ มันใส่ น้ำผึ้งเยอะไปหวานเจี๊ยบ
ได้ มันเป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
โอ้เมียใหม่มาแล้ว
มาแล้วเมียใหม่เอาไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
เนี่ย
อ่า <laughs>
โอ้เมียใหม่มาแล้ว
อ่าเมียใหม่มาแล้วว่ะ <laughs> ท่านมหาเชล อ้าวเอาจริงยังอ่ะ0-0 0-0แล้วเหรอ นี่อ๋อนะเนี่ย จิ๊บอ๋อกับจิ๊บเอาลมมาก็ไม่กลัว
ทุบ
เอาจิ๊บ
เปี้ยง
เอาหยุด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 เอา อ้าวไม่ข้ามไม่ข้าม ไม่ข้ามไม่ข้าม อ้าวคุณเลี้ยม ตอนนี้ยุดเสิร์ฟยุดเสิร์ฟแล้วอ้าวยุดเสิร์ฟแล้ว
เฮ้ยอานนท์ไม่มาอานนท์ไม่มา
เอา จ้าจ้าจ้ามาโน่นน่ะ อ้าวหยุดว้ายโอ้ยอ๋อเอ้ยทำอะไรอยู่ <laughs> โอ้โห วันนี้ยุดแจ๋วมากได้น้ำอะไรมาจ้า <laughs> เอ้ยอ๋อเอาอยู่โอ้ยเอานี่ไงว้าว <laughs> อ้าวยุดเจอมาอ้าวจิ๊บ อ้ายยุดเอ๋ย <laughs> อันนี้น้องจิ๊บน้องจิ๊บแต่ตัวใหญ่ น้องจิ๊บแต่ตัวใหญ่อ่ะเจ๊อ๋อแต่ตัวเล็กอ่ะ เจ๊อ๋อสู้สู้ อ้าวคุณเลียมเสิร์ฟมาแล้วคุณเลียมเสิร์ฟมาแล้วอ๋อ อ๋อเอาจิ๊บ เอาเอ้ยโอ้โหอ๋อรับได้ไงเนี่ยเอ้ยเอ้ยอีกทีนึงไปแล้ว <laughs> หยุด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 โอ้ยหยุดได้แต้ม หยุดได้แต้ม อ้าวอ๋อ อืม อ้าวโอ้โห คุณเลียมโอ้โห วันนี้อ๋อเก่ง <laughs> อ๋อเก่งเราจะค่อยพากอย่างเดียว อ้าวอ้าวอ้าวหยุดเลยเอานี่ไงเอามาแล้วเอาอ๋อรับได้เอาอ๋อรับได้เอาหยุดเอ้ยอ๋อเก่งอ๋อเก่ง อ้าวเอาทากออกไปก่อนเดี๋ยวไปเหยียบเขาโอ้ อ้าวหยุดหยุดหยุดรับได้ไหมอ้าวหยุดได้แต้ม
บอกว่าเมื่อคืนเอาอีกแล้วค่ะ ตะคริวกินขาเดินอีกแล้ว
ตอนนี้ยุดเสิร์ฟ ยุดเสิร์ฟมาอ๋อรับได้นี่อ๋อ เฮ้ยเอ้ยไปแล้วเข้าป่าไปแล้วอ๋อเอ้ย <laughs> 8-5ไม่รู้ฝั่งไหน5ฝั่งไหน8ล่ะทีนี้ เอาน้องจิ๊บน้องจิ๊บน้องจิ๊บ เอาจัดไปเลย เอาคุณเลียมบอกให้ตบได้จิ๊บ
ไม่ใช่ฉันเองนี่แหละ ไม่ใช่ฉันไม่ใช่
<laughs> เออ เออเอาอ๋อจัดไปไม่ข้าม อ้าวฝั่ง เอ้ย เอาอ๋อสวยเอา โอ้ยยังได้ยังได้เอาโอ้โหเกี่ยงกันลูกนี้ อ้าว เปลี่ยนแดนกันเหรอ เปลี่ยนแดนกัน ไปวิ่งก่อนนะ
วิ่งไม่ทัน ร้อนพี่อยู่แล้วพี่อยู่ปล่อย
มันหมุนไปมาแล้วเนี่ยลูกอ่ะ
หมุนไปละ
ลูกใหม่อ่ะ ลง ลงนะ 3
เอ้า ยิ้มต่อ โอ้โห เฮ้ย 3 3 2 4 เฮ้ย 5 5 7 7 8 8 5 เฮ้ย 8 เฮ้ยรอดรูไปได้ไงวะเนี่ย ออก 9 7 อุ้ย 9 9 เหรอ 9 9 2 ลูกเอง จำไม่ได้แล้ว
ขนาดนี้ไม่นับพีนไปพีนมาเลย
เอ้า เอ้ย ยังได้อะ ยังได้อะ ด้วย 9แล้ว 0 9เสิร์ฟ โอ้ย 0 นิ้ว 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 นิ้วเล็กนิ้วใหญ่
เข้าเลยเหรอ
เฮ้ยเกมเกม
เขาปรับกันตรงไป มาเลยใช่ไหม
กล้วยหอมน่าจะยังมีอยู่นะ
แล้วผม
หมดเหรอ ไปดูก่อน
อาจารย์หายไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ไหนแล้วอ่ะ